วันนี้มารีวิวนะครับรีวิว ผมซื้อสินค้ามาจาก Facebook เป็นสินค้ามือสอง นิยายมือสองครับมาดูว่าเป็นยังไงกันบ้าง ตรงปกหรือเปล่า นี่ไงมีดทำครัว โอเคครับ10เล่มจบมาดูว่าตรงปกไหม ราคามันถูกดีครับ แล้วก็เนื้อหาจบบริบูรณ์เรียบร้อย ดูแพ็คมาอย่างดีครับ10เล่มนี้ราคา 1,050 บาทรวมส่งแล้ว มาดูว่าสินค้าส่ง ปลอดภัยหายห่วงไหม มา อะไรวะเนี่ย โอ้โหแพ็ค เดี๋ยวจะให้ดู สินค้า นี่ครับ10เล่ม จบบริบูรณ์ จากค่ายฟินิก หนังสือฟินิกนี้ เล่มหนึ่งถ้าซื้อมือหนึ่ง ตัวเล่มละเกือบ300ไม่มีปัญญาซื้อหรอก ก็ซื้อมือสองเอาแต่ก็เสี่ยงโดนโกง ก็เลือกคน ขายที่น่าเชื่อถือครับ มาดู นี่ไงปกสวยดีครับ นี่ ผมไปอ่านมังงะมาก็สนใจครับก็เลยซื้อ เป็นนิยายมาอ่านให้จบๆไปเลย เรียบร้อยสภาพสมบูรณ์มากครับ ว่ามือสองนี้ขายแบบ ลดมากกว่า 50% อีกครับ เดี๋ยวมาลองดูข้างในว่าปกสีมัน ภาพสีข้างในสวยแค่ไหนนะครับ ก็อันนี้ชาลอต นั่งถ้าจะเป็นนางเอกของเรื่องละ ไปดูชาลอตนะครับ นี่ไง ไอ้นี่พระเอกของเราหมูตอน ไอ้หมูตอนไอ้นี่ชาลอต อันนี้ก็ ไอ้นี่ก็ อะไรนะ คู่มั่นอดีตคู่มั่นของพระเอก ชื่อเรื่องตัวนี้ก็เกิดใหม่ อ้วนเป็นหมูก็ขอสู้ บอกรักเธอ เกิดใหม่อ้วนเป็นหมูก็ขอสู้บอกรักเธอ อันนี้ก็ จะให้รีวิวไหมล่ะ ก็แนวพระเอกเกิดใหม่ที่ต่างโลกแล้วครับ แต่ละปกนี่ปกที่ นี่เล่มหนึ่ง มาดูเล่มสองอันนี้เล่มสอง อันนี้อดีตคู่มั่นพระเอกครับขึ้นปกเล่มสอง อันนี้ ไอ้พระเอก กับอันนี้ นางเอกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ <laughs> เป็นเมดส่วนตัวพระเอก อันนี้ก็ มังงะน่าจะยังไม่ถึงเพราะว่าตัวนี้ยังไม่ มั่นใจว่าเป็นยังไงแต่ว่าสวยดี โอ้โห แม่เล่มสามเมื่อกี้ ภาพสีโคตรสวยครับ <laughs> ไม่เอาดีกว่าแล้วจะถูกแบน โอเคครับวันนี้ก็พอไว้แค่นี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะครับเด้อ